ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มว่าติดตามเด็กลาวพัฒนาของเซียนไชยวานตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ลาวพัฒนาออก สี่เก้าหกเจ็ดศูนย์ห้า ครับเด็กล่างก็ออกหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง หลุดกันหลายอาจารย์งวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ครับบ่มีจักตัวเลยพี่น้อง มีแต่เจ็ดตัวเดียว นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ ครับจุดวินสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะพี่น้องเนาะมีแต่เจ็ดตัวเดียว นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มก็มาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใด นะครับ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ ลาวพัฒนา ครับเซียนไชยวานนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดพี่น้อง ชุดวินพี่น้อง ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดสองสามสี่นะครับ ห้าหกเจ็ดสองสามสี่ หก หกสอง หกสาม หกสี่ หลักเจ็ดพี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเป็นสี่หางพี่น้อง ครับ กันนะพี่น้องเด้อ ห้าสอง ห้าสามนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเด็กกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเตรียมก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนา เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ครับชุดวิ่งกับห้าหกเจ็ดสองสามสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ กันห้าสองห้าสามนะพี่น้อง ครับเน้นหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม